สำหรับเจ้า Omnia เนี่ยเขามีโปรแกรมที่แถมมามากมายเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโปรแกรมอ่านนามบัตรหรือว่า SmartReader วิธีเข้าถึงโปรแกรมนะคะมีหลายทางด้วยกัน วันนี้ที่ฉันขอเสนอวิธีแบบคุ้นเคยค่ะ แตะไปที่ Start แล้วก็โปรแกรม จากนั้นหาเลยค่ะว่าโปรแกรม SmartReader อยู่ที่ไหน เจอแล้วก็แตะที่ไอคอนได้เลย จะเห็นว่าโปรแกรมจะมีกรอบสี่เหลี่ยมๆมาให้นะคะ วิธีการใช้งานก็คือ หานามบัตรมาวางเอาไว้ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ สังเกตที่กรอบสี่เหลี่ยมจะมีแถบสีเขียวๆปรากฏขึ้นมาค่ะ เราก็ถือค้างเอาไว้ แล้วโปรแกรมจะจัดการจับภาพประมวลผลให้เราโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวดิฉันจะสาธิตให้ดูกันนะคะ โดยการใช้นามบัตรของไทจี เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็จับภาพให้ตรงช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วโปรแกรมก็จะจัดการให้เราโดยอัตโนมัติทั้งหมดอย่างนี้ค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าโปรแกรมนี้ใช้งานง่ายๆ แล้วพบกันใหม่ในงานชิ้นต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ